ธนาคาร ธกส.เปิดให้ลงทะเบียนนะครับสินเชื่อช่วยเหลือในเดือนพฤษภาคมปี 64 นี้ครับสินเชื่อตัวนี้ครับเป็นสินเชื่อที่อัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับให้วงเงินสูงสุดคนละ 10,000 บาทครับและที่สำคัญครับไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรกนะครับรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะครับและธนาคาร ธกส.เขาได้ออกมาตรการช่วยเหลืออะไรออกมาบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับก่อนจะเข้าไปชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับสวัสดีครับผมวิน Guru Living นะครับวันนี้ครับผมจะมาอัปเดตมาตรการช่วยเหลือจากธนาคาร ธกส.ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2564 ครับในช่วงเวลานี้นะครับเรากำลังเผชิญอยู่ในการแพร่ระบาดรอบ 3 นะครับของโควิด -19 แล้วดังนั้นนะครับธนาคาร ธกส.เนี่ยเขาได้ขานรับนะครับกับนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะออกวงเงินช่วยเหลือนะครับมาช่วยเหลือประชาชนนะฮะให้ประชาชนเนี่ยเอาวงเงินในส่วนนี้ครับไปกินอยู่ใช้จ่ายไปจ่ายภาระหนี้สินต่างๆนะครับเพื่อไม่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบนะครับที่อัตราดอกเบี้ยมันแพงๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่าสำหรับลูกค้าธนาคาร ธกส.ครับซึ่งโดยส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรนะฮะหรือลูกจ้างกลุ่มธุรกิจการเกษตรนะครับจะได้รับมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากมาตรการสินเชื่อก่อนนะครับมาตรการแรกครับเป็นมาตรการสินเชื่อนะครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะครับให้กับประชาชนนะฮะต้องบอกว่าวงเงินนะครับตรงนี้เขาให้สูงสุดรายละ 10,000 บาทนะครับจริงๆเงื่อนไขหลักๆจะเหมือนกับสินเชื่อสู้ภัยโควิดของธนาคารออมสินเลยนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มเกษตรกรหรือว่ากลุ่มลูกจ้างการเกษตรนะครับก็สามารถมายื่นกู้กับธกส.ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติผู้กู้กันครับ คุณสมบัติผู้กู้นะครับจะต้องเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับหรือลูกจ้างภาคการเกษตรนะครับที่มีสัญชาติไทยอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับและจะต้องมีความจำเป็นในการใช้จ่ายฉุกเฉินเท่านั้นนะครับและเงื่อนไขที่2นะครับก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบ 3 นี้นะครับถึงจะเข้าเงื่อนไขคุณสมบัติผู้กู้นะครับวงเงินสินเชื่อย้ำอีกทีนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้กู้ได้สูงสุดไม่เกินคนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับโดยนะครับในช่วง 6 เดือนแรกครับลูกค้าเนี่ยจะไม่ต้องชำระนะครับทั้งดอกเบี้ยและเงินต้น 6 เดือนเลยนะครับมาเริ่มชำระเอาเดือนที่ 7 นะครับและอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยจะเป็นดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับแบบ flat rate นะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 0.35% ต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับสำหรับระยะเวลาขอกู้ในโครงการนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เราอัดคลิปนี้อยู่นะครับคือช่วงกลางเดือนพฤษภาปี 64 ไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2564 เลยนะครับรายละเอียดตามภาพที่ผมขึ้นด้านข้างนี้เลยนะครับ เงื่อนไขนะครับของการขอเนี่ยนะฮะ1นะครับจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรด้วยนะฮะโดยใช้คะแนนการพิจารณาผ่อนปรนนะครับจากสินเชื่อปกติของธนาคารนะครับและ2นะครับจะต้องไม่มีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือที่เรียกว่า NPL นะครับหรือพูดง่ายๆว่าต้องมีสถานะทางการเงินปกติ ไม่เคยไปค้างชำระหนี้ที่ไหน ไม่เคยไปติดแบ็คลิสต์ติดหนี้เงินกู้ที่ไหนมา ถึงจะสามารถเข้าร่วมนะครับโครงการสินเชื่อช่วยเหลือของธกสตัวนี้ได้นะครับและสำหรับคนที่สนใจนะครับสินเชื่อตัวนี้สามารถไปยื่นคำร้องได้นะครับที่ Line Official ของธนาคาร ธกสนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะฮะ และนี่นะครับก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของสินเชื่อช่วยเหลือจากธนาคาร ธกส ในช่วงปี 2564 นี้นะครับในอนาคตครับถ้าเกิดว่ามีมาตรการช่วยเหลืออะไรเพิ่มมานะครับไม่ว่าจากทั้งธนาคารรัฐ ธนาคารเอกชน หรือรัฐบาลเองก็แล้วแต่นะครับผมจะเอามาอัปเดต จะเอามาสรุปจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็ต้องฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาทุกวันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ